ตู้เย็นนะตู้เย็นใครจะได้ไหมจันแก้วค่ะทำมารุ่นจันแก้ว แน่นอนกับพี่ค่ะ
โอเคโอเค
ครูโนรา ให้เสียงกังวานหวานแวว ดังนี้มนตรา เลขกรรมเฮ้ยเลขว่าและคนมามือจำชั่วนับคำและดักดอกดักใจ เอ้า
รายการต่อไปนะครับเตรียมตัว คนอะไรน่ารักจังได้เพียงเจอปากของเธอยังนึก ตึงตักก็ตรงนี้นะ ทำอะไรไม่รู้นะน่ารักจนฉันชักหวั่นละเมอ
แล้วก็ไปเยียดอ่าเอเกปาติมอยู่ไหนครับปาติม เออใคร นี่ค่ะเกซินี แล้วก็ปาจิงใครเนี่ย
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
มันทำไมไม่ปาจิงสิเกซินีนะคะเกซินีอันนี้ใช่ไหม
ยกขึ้นหน่อย โอเค
อ่าโอเคน้องหยิบอันอันนึงเรา
สุดยอด ทางนี้หน่อยทางนี้หน่อย
เอาเดี๋ยวเอาขึ้น
ทางนี้ก่อนนะ
น้องแก้มนักร้องกับน้องมิวนักร้องนะครับยากจัง นิชาเลย
สุดยอดสุดยอดสุดยอดโอเค
อ่า น้อง เดินจะไหมอ่า
สวัสดีปีใหม่ คุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับตอนนี้ผมยืนอยู่บนเวทีของหมู่สามบ้านไซงอตนะครับ
ไปแอนเอาไว้ทำไมเลยค่ะ ไปแอนเอาไว้ทำไมเอามาให้ดูเลย นายอีค่ะแม่ย่ายค่ะแม่ย่าย
ออยู่ที่ร้านซุปเปอร์ไซงอต
มาลูกเอ้ยที่รอ
ร้านซุปเปอร์ไซงอตนะครับ
ลูกเอ้ยช่วยกันแจกกันนี่
ซึ่ง ผู้ประกอบการร้านซุปเปอร์ไซงอตก็ได้จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนของขวัญ
สวัสดีค่ะแม่ยา
ซึ่งมีของขวัญรางวัลที่จะมาแลกเปลี่ยน
ย
เยอะแยะทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ
แม่ยายมาช่วยกันเอาแม่ยายปะ
ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศของปีใหม่ที่สนุกสนานอีกชุมชนหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ อย่าลืมนะครับชมคลิปนี้ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งทั้งหมดได้ด้วยนะครับจะขอบคุณมากทีเดียว
ได้ยินเลยเจ็ดสิบเมตร
ครับคุณผู้ชมครับ
นายกลันมากด้านลุงกลันลุงกลันลุงกลัน
คุณผู้ชมครับขณะนี้ร้านซุปเปอร์ไซงอต
ปีตี หมาว่าลุงกลันตีปี
นะครับนำของมาแจกมากมายทีเดียวไม่ว่าจะเป็นลูกค้าประชารัฐ
ว่าไงลุงกลันกัน
หรือลูกค้าประจำของทางร้านนะครับเนื่องในโอกาสปีใหม่ก็ทั้งแจกทั้งแถมนะครับลดแหลกแจกฟรี คุณผู้ชมครับตอนนี้บรรยากาศของร้านซุปเปอร์ไซงอตกำลัง แจกของขวัญรางวัลกันอย่างมากมายทีเดียวนะครับ
อ่า รางวัลใหญ่ยังไม่ออกนะจับดีๆนะ
ก็ มีผู้คนให้ความสนใจ
มีเลย ตู้เย็นนะอยู่น้องมาอยู่ค่ะตอนเลยน้องมาอยู่
มาร่วมกิจกรรมกันเยอะแยะทีเดียวนะครับ
เจ็ดสิบหกค่ะของแม่ใหญ่ ลูกสาวแม่เอาอะไรเอาแม่ใหญ่วะ เอ อ แล้วก็ พี่น้องน้องตา น่า อ่า น่ะไหมค่ะน่ะไหม มือล่างว่านมาไหมอ่ะ ปฐมพงษ์ เปรมอะไรนี่ เปรมอ่อนค่ะปฐมพงษ์เปรมอ่อนนะคะ ประถมพงษ์เปรมอ่อนค่ะ โอ้ย น้องพลอยค่ะน้องพลอยพลอยโอเคไหม น้องปิ๊งแป๊กแล้วก็น้องมุกค่ะ ต่อเลยน้องกังหันค่ะน้องไมโก้น้องก้องค่ะน้องโก้น้องก้อง มือดีไหมนี่ น้องอะไร โก้โอเคน้องก้องครับน้องก้อง ในน้องโก้ได้เบอร์อะไรในพี่เดี๋ยวอะไรดี น้องโก้ได้สี่สิบสาม น้องโม่ได้ อีกไม่เยอะ
เจ้าไทรงอดบ้านเราคืนนี้ก็ รับก้องควันกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วการวมสนุกกันอีกสัก พักนะครับเดี๋ยวสักพักแล้วก็เรา ไปลืมกระเป๋าไว้ในแท็กซี่ หญิงสาวคนนี้
ใช้กันได้นะครับ ขอบคุณครับ กันโทษครับ คราวพวกเราสนุกถึงคราวบทตกบทตกละตมลูกนักคืนนี้การเดินยามนี้และทุกสี
ร้อยร้อยเข้าว่าร้อยร้อยเข้าว่าร้อยร้อยแล้วเข้าว่าร้อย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 แน่ไปเลยไปไม่เดี๋ยวมันตายแล้วไปเลยนะ เล่าเล่าน้องอย่าเล่าเล่าน้องอย่าเล่าเล่าน้องอย่าเล่าเล่าอย่าเล่าเล่าน้องอย่าเล่าเล่าช่วยแม่เต้าละหูแก้วตัวเล่นักกำเฮ้ยเล่กว่าละคนมามือจำชั่วน้ำกำและดัก กินสร้างเหนือสร้างตัวดีสร้างเรือน้อบอกโกมาก็น้องเป็นลูกไปน้องจอปีจอปีอย่างแรงได้ได้งอกปีน้องสร้างทำมาห้ากินสร้างเหนือสร้างตัวดีสร้างเหนือน้องบอกโกมาก็น้องเป็นลูก น้องน้องอีจันจ้าบอยภูมิใจในความเป็นกูจึงมาร้องเพลงรักคุณครูสาวชาวตุง ครูฮานุบาล ก็ข้อมือตี
ให้ชูมือขอให้ถูกหวยนะคะ
กันได้ได้ แล้วไม่เบี้ยวกินต้นพ่อแม่นั้นอยากลา
ผู้ใดรู้เป็นผู้สอนแม่ยาก็มีไปต่อต้องแพ้กว่าที่ต่อกอดไว้บ่อยไปมา ความรักมันเจ็บนานน้องตาและก็เจ้าเอิญคืนผ่านมาตัวน้องมาประคองสักคืนหนึ่งแสนหนึ่ง ก็ได้